สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ข้าพเจ้าจะมาทำนี่ค่ะ อิจิบังราเมงค่ะ นี่ อันนี้ จะรู้สึกว่าจะอันไหนคะ เป็นที่นิยมแล้วก็ฮิตในหมู่นักท่องเที่ยวนะคะ เนี่ยค่ะ โดยส่วนตัวข้าพเจ้าเนี่ยนะคะ ยังไม่เคยทานไปทานที่ร้านเลยอะค่ะ <laughs> อยู่ที่นี่แต่ยังไม่เคยไปทานที่ร้านเลย แต่ว่า เคยทานเป็นซองนะคะ ที่เป็นซองเหมือนกับซองบะหมี่ซองมาม่านะคะ ตัวนั้นนะคะเคยทานแล้วอร่อยดีอะค่ะ แต่คราวนี้ว่าไอ้ตัวนี้ค่ะ ที่มันเป็นเนี่ยค่ะ กล่องเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้เองนะคะ ตัวนี้ยังไม่เคยทานเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ประมาณ800กว่าเยนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ อิจิบังราเมงตัวนี้นะคะ เป็นอะไรเอ่ย ฮาคาตะสไตล์ อ๋อ เป็นเส้น อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเป็นซองมาม่าก็จะเป็นเส้นแป้งที่ไปทอด ใช่ไหมคะ ทอด แต่ว่าเส้นนี้เป็นเส้น เส้นจะเป็นหน้า เป็นเส้นอะไรเอ่ย เป็นเส้นที่แบบไม่ใช่เส้น ที่เหมือนกับไปเป็นเส้นมาม่านะคะ เนี่ยค่ะ แกะมานะคะ กล่องนี้ทานได้2คนนะคะ นี่ ที่เขามีมาให้ นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเส้นอย่างนี้ค่ะ เป็นประมาณนี้ ไม่ใช่เส้นมาม่า เป็นเส้น เหมือนเส้นสปาเกตตี้ แล้วก็ตัวเส้นก็จะผอมๆหน่อยๆนะคะ เป็นนะคะ เส้นอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ก็มีซองเครื่องปรุงมาให้ ในซองนี้มี2ซอง นะคะ 800 น่าจะประมาณ830 เยนมั้งคะ ยังไม่รวมภาษีนะคะ นะคะ นี่นะคะ นี่เขาก็จะโชว์บอกผลิตภัณฑ์ของเขา ที่เห็นนะคะ ที่เห็นของเขานะคะ ก็เนี่ย อันนี้ที่ข้าพเจ้าเคยลองทานแล้ว เนี่ยค่ะ อันนี้ประมาณ300กว่าเยน ถ้าหนึ่งซองนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ ภาพมันสั่น ตัวนี้นะคะ แล้วก็ ส่วนของตัวนี้นะคะ ถ้าซื้อเป็นกล่อง มันมีทั้งกล่องเล็กกล่องใหญ่ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเขา เนี่ยนะคะ แล้วก็มีน้ำซุปอะไรด้วยนะคะ อ๋อ เมื่อวานนี้นะคะ เห็นเป็นกล่องนี้นะคะ มีสูตรหนึ่งก็คือสูตรแบบไม่มีหมู แสดงว่าเขาต้องฮิตมากในกลุ่มหมู่นักท่องเที่ยว แต่สูตรไม่มีหมูเนี่ยก็จะแพงขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็ประมาณ880 เยนนะคะ ไม่รวมภาษี เนี่ยค่ะ เพราะว่าที่เซนไดเนี่ยค่ะที่เห็นเนี่ยยังไม่เห็นมีร้านนี้เลยอะค่ะ แต่ว่าตอนที่อยู่ ในคันโตค่ะก็ยังไม่ได้เคยได้ไปทานสักทีหนึ่ง ค่ะสูตรเขาก็คือให้ต้มน้ำ แล้วก็ ต้มนะคะห้ามฟรายนะคะแล้วก็จากนั้นต้มประมาณ2 นาทีครึ่ง แล้วก็ใส่ อะไรเอ่ยใส่เครื่องปรุงเข้าไป รส ประมาณนี้แล้วก็ปรุงรสตามปรุงใส่เครื่องตามชอบโอเคค่ะ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะลองมาทำดูนะคะ นี่ค่ะ อันดับแรกเราก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะแล้วก็ใส่ไข่เข้าไปหน่อยดีกว่านะคะ โอเคค่ะ ต้มน้ำค่ะ ค่ะ ตามสูตรเขานะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะเมื่อกี้ลืมเล่า ค่ะเพื่อนๆคะตามสูตรเขาอะนะคะนี่ค่ะอันนี้ทานได้2คนนะคะ แต่ตัวข้าพเจ้าตอนนี้ทำ สำหรับคนเดียวก่อนนะคะตามสูตร ตามสูตรเขานะคะก็คือ ค่ะ ใช้น้ำ450นะคะ ml นะคะ450 2ก็คือ อันนี้เขาไม่ให้นำไปผัดนะคะให้นำไปต้มนะคะ โอซุกิโนะคาตะโอเคค่ะอันดับที่2ก็คือต้มนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบ แข็งแข็งคาใต้อันนั้นค่ะถ้าเกิดชอบแข็งแข็งก็2นาทีกลางๆก็2นาทีครึ่งหรือว่าจะให้นิ่มๆตามที่ชอบนะคะแล้วก็ปิดนะคะ แล้วก็จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงลงไป ถ้าเผ็ดเผ็ดมากเผ็ดน้อยไม่เผ็ดเลยก็ไม่ต้องใส่พริกเผ็ดมากเผ็ดเม็ด1เม็ด2อะไรก็ค่ะก็ใส่เครื่องปรุงตามที่ชอบ ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อกี้นะคะส่วนตัวข้าพเจ้านะคะคงจะต้องอันนี้เดี๋ยวเมื่อกี้ข้าพเจ้าไม่ได้กะน้ำนะคะ450ลิตร450 ml นะคะก็ข้าพเจ้าใส่ตามที่ของข้าพเจ้ากะไปนะคะเพื่อนๆส่วนพริกเนี่ย ข้าพเจ้าทานเผ็ดไม่เป็น <laughs> ก็คงเดี๋ยวต้องลองกะดูก่อนแต่คิดว่าเขาคงไม่น่าจะเผ็ดนะคะเพราะว่าถ้าเป็นสูตรของคนญี่ปุ่นเขาก็คง ไม่น่าจะทานเผ็ดนะคะเดี๋ยวคงต้องค่อยๆใส่ดูก่อนแล้วก็จากนั้นก็ใส่โอเคเครื่องปรุงเขาลงไปนะคะ โอเคค่ะตอนนี้ต้มน้ำแล้วก็ต้มไข่ก่อนนะคะ ไข่ต้มเตรียมไว้เรียบร้อย เพื่อนๆคะในซองนี้เขาเป็นพริกป่นนะคะ เนี่ยค่ะ พริกแดงๆพริกป่น เห็นปะเอ่ย นี่ให้ดู เนี่ยค่ะ ข้าพเจ้าคงไม่กล้าใส่เยอะอะค่ะ เพราะว่าทานเผ็ดไม่เก่งไม่ค่อยเป็นเลย อันนี้ก็เป็นน้ำซุปน้ำซอสนะคะ โอเค อันนี้เส้นเม่ง เส้นเขาจะ ผอมๆเพียวๆเป็นแป้ง แห้งโอเค ใส่เส้นไปก่อนละ ต้มค่ะ แล้วใส่เข้าไปโอ๊ะ ไหนลองดมกลิ่น หอมหอมน้ำมันดี โอ้โห น้ำมัน เอ๊ะ เขาต้องเส้นแข็งก่อนแล้วค่อยใส่นี่ หรือใส่นั่นก่อน ตายละ ใส่ไปแล้ว แล้วลองใส่เป็นเซิร์ฟๆก่อน ได้ตาย ต้องเส้นแข็งก่อนนี่หว่า แล้วค่อยต้ม ตายแล้วค่ะ ขอโทษค่ะ ต้มไปก่อน นี่กี่นาทีแล้ว ลองดูสิ ลอง <laughs> ทำเองผิดพลาดเอง ไม่เป็นไร ทานเอง ลองดูสิ นี่ประมาณกี่นาทีแล้วเอ่ย ค่ะเพื่อนๆคะ ที่เขาชื่อว่าเป็น ราเมง อิจิบังราเมง หรือว่า ราเมงข้อสอบนะคะ เป็นของภาษาไทยที่ชื่อนะคะ เนี่ยนะคะ อิจิรันนะคะ อิจิรันราเมง อิจิรัน ไม่ใช่อิจิบัง อิจิรันราเมงนะคะ ก็เวลารู้สึกว่าเหมือนว่า เขาเวลาเข้าไปนั่งทานในร้านใช่ไหมคะ เขาก็จะมีแบบว่าให้เรา ติ๊ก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 ตามข้อทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะ ว่า อ๋อ ชอบแบบไหน ใส่อะไร เหมือนนั่งทำข้อสอบ อ๋อ นี่ค่ะ เส้นแข็ง เส้นไม่แข็งยังเส้นนุ่ม เส้นปานกลาง ใส่ นินนิกุใส่กระเทียมเปล่า เนกิใส่เนกิไหมต้นหัวหอมอะไรคะ อ๋ออะไรประมาณนี้ค่ะเหมือนเรานั่งทำข้อสอบเขาอือหือค่ะอ๋อคนไทยถึงได้เรียก ข้อ ราเมงอิจิรันราเมง ค่ะก็ อิจิรันนะคะเมื่อกี้ต้องขออภัยค่ะประทานโทษนะคะ พูดผิดนะคะชื่ออิจิรัน อิจิรันรันราเมงอิจิรันราเมงค่ะ อันนี้ทั้งหมดมี กี่แคลอรี่อ่ะ461แคลอรี่นะคะ461แคล เราก็ต้มของเราแล้วนะคะ โอเค เส้นเอาประมาณนี้ดีกว่าเส้นเอาตามที่เราชอบนะคะโอ้น้ำซุปเขาก็ เนี่ยค่ะนี่ขนาดยังไม่ใส่หมดซองนะคะ น้ำซุปนี่ไขออกมาเลยค่ะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวชิมน้ำซุปสิ หอม กลิ่นนี่อาจจะไม่หอมเท่ากับร้านสดนะคะเดี๋ยวต้องบอกใหม่คือแบบว่ารสชาตินะคะอร่อยอร่อยเหมือนอร่อยแบบ น่าจะกระเทียมมั้งคะแล้วก็ซุปอะค่ะซุปของเขา ไม่เหม็นหมูอะค่ะ ไม่เหม็นกลิ่นหมูอือฮึค่ะ ใส่เพิ่มเข้าไปอีกหน่อย อันนี้เพื่อนๆก็ปรุงตามชอบอะนะคะว่า ชอบ เข้มข้นไม่เข้มข้นอย่างไรนะคะหรือว่าจะใส่พริกป่นที่เขาให้มานะคะ เดี๋ยวตัวข้าพเจ้าจะเพิ่มผัก นะคะ ผักแล้วก็ไข่ แล้วก็พริกป่นอาจจะลองนิดนึงอะค่ะ ดีไม่เหม็นกลิ่นหมูแต่ไม่เหม็นกลิ่นซุปหมูเส้นข้าพเจ้าก็เอาเส้นแบบนุ่มๆนิดนึงอะค่ะ เนี่ยค่ะ โอเคเดี๋ยวจัดจานเอามาโชว์ให้ดูนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ราเมง อันนี้ของข้าพเจ้าเพิ่มนะคะใส่หน่อไม้ นะคะหน่อไม้ของญี่ปุ่น นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ ใส่ไข่นะคะแล้วก็ใส่เนี่ยค่ะ สาหร่ายเพิ่มเข้าไปนะคะแล้วก็ใส่แนวนะคะหอม นะคะต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ น่าทานไหมล่ะคะ อิจิรันราเมง น้ำซุป อร่อย นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ